หัวข้อนี้คือการสร้างเส้นขนานวิธีที่1นะครับ เราสามารถสร้างเส้นตั้งฉากได้แล้วเนาะนะครับ หรือสร้างมุม 90 ในแบบอีกแบบหนึ่งได้ เราก็จะใช้หลักการนั้นแหละครับนะครูเลือกจุดมา 2 จุดแล้วกลางวงเวียนพอประมาณ คราวนี้ครูไม่กวาดนะครับ ให้เป็นวงกลมนะ ครูจะตัดแค่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วฝั่งขวานะครับ ต่อไปองศาวงเวียนห้ามเปลี่ยน ไปเลือกอีกจุดหนึ่ง ตัดฝั่งซ้าย และฝั่งขวา อย่างนี้ จากนั้นครับกลางวงเวียนให้มากขึ้น แล้วก็ไปเลือกจุดตัดพวกนี้ แล้วก็กวาดมุมไปด้านบน เลือกจุดตัด กวาดไปด้านบนฝั่งนี้ กวาดไปด้านบนฝั่งนี้1ที แล้วก็กวาดไปด้านบนฝั่งนี้ กวาดไปด้านบนฝั่งนี้1ทีนะครับ นักเรียนจากนั้นเราจะประยุกต์ใช้ก็คือลากจากเส้นจากนี้ถึงนี้ เดี๋ยวครูจะลองลากดูนะครับ แต่ครูต้องกะให้พอดีเป๊ะๆก่อนนะครับ เราก็ลองลากดูให้มันเท่ากัน ประมาณนี้ เอ้ยนักเรียนเห็นไหม จะได้เส้นนี้กับเส้นนี้เป็นไงกันครับ ขนานกันนั่นเองเนาะ จะได้เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะ สมบัติการขนานกันคือระยะห่างเท่ากันตลอดนะ ถ้าลากมาตั้งฉาก อ้าว ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็ประมาณนี้เท่ากันตลอดทั้งเส้นครับ นี่คือเส้นขนาน โอเคเนาะ แบบที่ 1